ช่วงแนะนำอาคารใจดี ในการดำเนินชีวิตประจำวัน หลายๆคนต้องไปทำงาน ต้องตื่นแต่เช้าออกเดินทาง ต้องไปซื้อของที่ตลาด ไปกินข้าว ไปเที่ยวกับเพื่อน กับครอบครัว หรือแม้แต่ไปดูหนัง ดูละคร กิจกรรมที่กล่าวมาอาจเป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนทั่วไป เพราะจะไปไหนมาไหนก็มีทางให้เลือกมากมาย แต่สำหรับคนชราและคนพิการ การเดินทางเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากลำบากพอสมควร แต่ถ้าหากสถานที่สาธารณะมีการออกแบบสถานที่ไว้ให้บริการสำหรับคนทุกคน ทุกอย่างคงจะไม่เป็นเรื่องที่ยากลำบากอีกต่อไป
สืบเนื่องมาจากเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วก่อนที่เราจะสร้างที่ตรงนี้ท่านเจ้าของบริษัทก็นึกถึงว่าคนเราอ่ะต้องอาวุโสแล้วผู้อาวุโสเนี่ยจะไปเที่ยวจะไปทำอะไรเนี่ยลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำอะไรที่พอที่จะให้ผู้อาวุโสที่นั่งรถวีลแชร์เนี่ยสามารถเข้ามาเที่ยวเข้ามาดูการแสดงเข้ามาทานอาหารหรือทำอะไรได้
การออกแบบองค์ประกอบทางกายภาพพื้นฐานเพื่ออำนวยความสะดวกในสถานที่สาธารณะให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างเท่าเทียม ควรมีมาตรฐานการออกแบบคือ ที่จอดรถมีขนาดอย่างน้อย สองจุดสี่ คูณ ห้า เมตร และมีที่ว่างไม่น้อยกว่า หนึ่ง เมตรตลอดแนว มีสัญลักษณ์ที่พื้นขนาดไม่น้อยกว่า เก้าสิบ คูณ เก้าสิบ เซนติเมตร ติดบริเวณด้านในเห็นได้อย่างชัดเจนที่จอดรถควรอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดกับประตูทางเข้าหลัก และไม่มีอุปสรรคบนทางเดินเข้าสู่ตัวอาคาร ลิฟต์โดยสารมีประตูเข้าออกและขนาดห้องโดยสารที่กว้างเพียงพอสำหรับผู้ที่นั่งรถเข็น ห้องน้ำมีบานเปิดออกหรือบานเลื่อนกว้างไม่น้อยกว่า แปดสิบหก เซนติเมตร ภายในมีพื้นที่ว่างให้รถเข็นกลับตัวได้ มีราวจับสองด้านอ่างล้างมือมีพื้นที่โล่งใต้อ่างที่เก้าอี้รถเข็นสามารถใช้งานได้ และมีก๊อกน้ำเป็นชนิดก้านโยกหรืออัตโนมัติ โถส้วมควรมีความสูงอย่างน้อย สี่สิบห้า เซนติเมตร แต่ไม่เกิน ห้าสิบ เซนติเมตร นอกจากองค์ประกอบทางกายภาพพื้นฐานในสถานที่สาธารณะที่กล่าวมาแล้ว มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้ไปหาความบันเทิงในโรงภาพยนตร์หรือโรงละครต้องใช้บริการอยู่เป็นประจำ นั่นก็คือช่องจำหน่ายบัตรช่องจำหน่ายบัตรใจดีควรมีการออกแบบเพื่อให้สะดวกแก่คนทุกเพศทุกวัย มีทางเข้าออกสะดวก มีความสูงและความกว้างเหมาะกับผู้ที่นั่งรถเข็น มีพื้นที่ราบและมีความลาดชันที่สร้างความเท่าเทียมในการเดินทาง และพร้อมให้บริการแก่ผู้ใช้ต่างวัยต่างความสามารถ โดยคำนึงถึงความสะดวกและปลอดภัยเป็นหลักสำคัญ